เรียนรู้ออนไลน์ by ครูโลสวัสดีครับ พบกับครูโลเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในการกู้ Facebook นะครับสำหรับท่านไหนที่โดนแฮ็ก Facebook ไปนะครับ ติดล็อกติด 2 ชั้น ไม่สามารถเข้า Facebook ได้นะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามครูได้นะครับก็ยินดีให้บริการนะครับ เคสนี้เป็นการติด 2 ชั้นนะครับ เนื่องจากนะครับคนที่ติด 2 ชั้นนะครับ ก็มีด้วยกันหลายกรณีนะครับอย่างเช่นนะครับ เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะครับนะ โทรศัพท์เก่าเข้ามาได้แล้วนะครับนะต้องการใช้โทรศัพท์ใหม่นะครับ มีรหัสผ่าน มีอีเมล มีรหัสผ่านนะครับ แต่ ไม่มี รหัสที่จะส่งไปที่เบอร์โทรศัพท์นะครับนะเนื่องจากบริษัทเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับนะ อันนี้ก็สามารถติด 2 ชั้นได้นะครับ หรือว่าในกรณีที่ว่าโดนแฮ็ก Facebook ไปนะครับ หลังจากที่กู้คืนมาได้แล้วนะครับ แต่ว่าติด 2 ชั้นนะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามครูได้นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ อันนี้ก็เป็นเคสที่ลูกค้าได้ส่งมานะครับนะก็คือการติดยืนยัน 2 ชั้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ในการกู้ 2 ชั้นนะครับ จะทำยังไงบ้างนั้นนะครับนะ ในการกู้นะครับก็มีหลายกรณีนะครับ ก็จะมีบางกรณีที่ไม่สามารถกู้ได้นะครับ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ก็คือถ้า Facebook เรามีรูปตัวเองนะครับ เห็นหน้าตัวเองชัดเจนเลยนะครับนะถ้าใส่แมสก็ไม่ได้นะครับ ต้องเห็นหน้าตัวเองชัดเจนนะครับ มองว่าเป็นเรานะครับ แล้วก็มีรูปเดี่ยวนะครับ ที่เห็นหน้าชัดเจนนะครับ ก็สามารถกู้กลับคืนมาได้นะครับ เคสนี้สามารถกู้ได้นะครับ เคสที่2นะครับ อายุแค่ 14 ปีนะครับนะ อันนี้ไม่เคยลงรูปตัวเองเลยนะครับ ลงแล้วแต่เป็นรูปที่ใส่แมสนะครับ แต่ว่าเขาตั้งชื่อ Facebook ตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับนะ อันนี้สามารถกู้ได้นะครับ ถ้าเคสนี้สามารถกู้ได้นะครับ เคสที่3นะครับ อายุ 13 ปีนะครับ เคสนี้จะกู้ไม่ได้นะครับ เพราะอะไรคือ ตั้งชื่อไม่ตรงกับบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ไม่เคยลงรูปตัวเองเลย นะครับนะ ไม่เคยลงรูปตัวเองเลยนะครับ เห็นหน้าตัวเองไม่ชัดเจนนะครับนะ ถ้าเป็นรูปการ์ตูนรูปเกมต่างๆนี้จะไม่สามารถกู้ได้นะครับ ต้องเป็นรูปที่ เห็นหน้าตัวเองชัดเจนนะครับนะ ถ้ามีกรณีตามนี้นะครับนะ ก็สามารถทักมาสอบถามครูได้เลยนะครับนะ เคยลงรูปตัวเอง ถึงแม้ตั้งชื่อไม่ตรงกับบัตรประชาชนก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าให้ลงรูปตัวเองเห็นหน้าตัวเองชัดเจนนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับนะ ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ ในการกู้ Facebook นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามนะครับ ยังไงก็พบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ